สวัสดีครับผมนะครับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ เอ็ม นะฮะช่อง Sansuk แปดเก้า นะครับผมนะฮะผมก็จะมารีวิวนะครับและพูดถึงโช๊ค Bull Flyer นะครับผม อ่าผมจะบอกว่าจากที่ใช้มานะครับมันก็ ถ้าพูดถึง ดีไหมผมว่าดีกว่าอันเดิมที่ติดรถมานะครับเพราะว่าที่ติดรถมาหนึ่งมันจากที่ผมดูแล้วและกดเบรกหน้าแล้วก็กดโช๊คลงไปเนี่ยบางโคนมันเอียงฮะคำว่าเอียงของผมหมายถึงว่าอัดน้ำมันโช๊คมาไม่เท่ากันแล้วก็อัด น้ำมันอ่อนไปก็คือจะบอกว่าเวลาเราขับบนทางเรียบนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นโช๊คที่ค่อนข้างที่แบบห้ามอ่อนเกินไปนะครับถ้าโช๊คอ่อนหรือนิ่มเกินไปเนี่ยให้ใช้ใน พื้นขรุขระหรือว่าพื้นลูกรังนะครับหรือว่าเป็นพวกวิบากนะฮะไอ้ Bull Fire เนี่ยที่ได้มาเนี่ยผมลองกดดูแล้วคือมันแข็งกว่า ตัวที่ติดกับรถมานิดนึงครับผม นะฮะถ้าพูดถึงไอ้ตัวโช๊คหัวกลับเนี่ยที่ผมใส่แล้วก็ลองขับดูคือหนึ่งที่ต้องแก้ไขนะครับคือในเรื่องของสปริงนะครับสปริงโช๊คเนี่ยมันสูงเกินไปเราต้องตัดออกนะฮะตัดออกอย่างน้อยหนึ่งนิ้วหรือไม่ก็สองนิ้วฮะก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับแต่ว่ามันรู้สึกหน้ามันเหินเหินไปนิดนึงฮะมันเหินมาประมาณนิ้วถึงสองนิ้วได้พอตั้งขาตั้งปุ๊บมันเอียงเยอะเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงสรุปออกมาแล้วนะครับ Bull Fire เนี่ยใช้งานดีมากนะครับแล้วเวลาลงหลุมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับโช๊คที่ติดมากับตัวเดิมเนี่ยมันจะแบบอาการมันเหมือนเรายกหน้าแล้วก็ลงดังตักแรงๆนะครับไอตัวโช๊คหัวกลับเนี่ยตัวสีทองเนี่ยที่ผมใส่ปัจจุบันเนี่ยคือเวลาลงหลุมนะครับมันจะซอฟต์กว่ามันไม่สะท้านมือนะครับไอตัวเก่านี่สะท้านมือแล้วก็ดังขึ้นมาที่คอเลยฮะดังตักเลยเหมือนเรายกหน้าแล้วก็ลงแรงๆนะฮะอันนี้คือถ้าพูดถึงข้อดีของเขามีนะครับแต่ว่าต้องตัด สปริงออกนะครับอย่างน้อยก็นิ้วนึงหรือไม่ก็สองนิ้วนะครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นผลประโยชน์กับผู้ที่ตัดสินใจกำลังจะซื้อนะครับนะฮะผมบอกว่าโอเคเลยครับ เขาอัดมาดีนะครับไอตัวน้ำมันนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะฮะกด subscribe กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับผม อีกนิดนึงนะครับโช๊คอ่อนนะครับให้ใช้กับผิวขรุขระนะครับหรือว่าวิบากนั่นเองโช๊คแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับจะใช้กับทางเรียบนะเวลาเข้าโค้งมันจะซอฟซอฟพอดีนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ